สวัสดีค่ะเด็กๆ จากคราวที่แล้วนะคะ ที่วิดีโอเนี่ยถูกตัดไปอย่างน่าเสียดายนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูมาต่อให้ใหม่นะคะ ตามคอนเซปต์ของครูก่อนเนอะวันนี้เรียนภาษาไทยง่ายแน่นอนกับครูออนสอนภาษาค่ะนะคะ วันนี้เรามาต่อจากคราวที่แล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะคะ เป็นทำนองสอบเหมือนเดิม แล้วครูก็จะแปลให้นะคะ บทแรกสำหรับวันนี้นะคะ เรามาฟังกันเลย คุณแม่นาหนักเพียง พระสุธา คุณบิดรดุจอากาศกว้าง คุณพี่พางสีครา เมนุมาตร คุณพระอาจารย์อ้างอาสู่สาคร จากบทนี้นะคะ เขาก็เปรียบพระคุณของคุณแม่เรานั่นเองค่ะ เขาบอกว่าคุณแม่เราเนี่ยมีบุญคุณนะคะ ยิ่งใหญ่กว่าผืนแผ่นดิน ส่วนพระคุณของคุณพ่อนะคะ ก็เปรียบดุจดั่งท้องฟ้านะคะ ส่วนพระคุณของพี่เนี่ยก็เปรียบเสมือนขุนเขา พระคุณของครูบาอาจารย์นะคะ ก็เปรียบเหมือนกับห้วงมหาสมุทรนั่นเอง ก็คือทุกคนนะคะที่อยู่รอบตัวเรารอบข้างเราเนี่ยล้วนแล้วแต่มีบุญคุณกับเราทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นเมื่อมีโอกาสหรือว่ามีเวลาเมื่อไหร่นะคะ เราก็ควรที่จะรีบตอบแทนนะคะ บุญคุณของบุคคลเหล่านี้นะคะ บทต่อมาค่ะ การบัวบอกลึกตื่นชนละทาน มารยาสอสันดานชาติเชื้อ โชดฉลาดเพราะคำขาน ควรสาบ ยอมยาเหี่ยวแห้งเรือ บอกร้าย แสลงดิน ทีนี้นะคะเรามาดูจากรูปเนี่ยเป็นรูปของดอกบัวนะคะ แล้วก็บทความเกี่ยวกับเรื่องดอกบัว ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าดอกบัวเนี่ยเกี่ยวอะไรนะคะ เขาบอกว่าความยาวของก้านบัวเนี่ยมันบอกความลึกแล้วก็ความตื้นของแหล่งน้ำนั้นๆได้ เช่นเดียวกันค่ะ กับมารยาทนะคะของคนเราเนี่ยที่เราแสดงออกมาเราสื่อออกมาเนี่ยมันก็บ่งบอกความเป็นมาของชาติตระกูลนะคะ มันบอกมาเลยว่า ชาติตระกูลเราเนี่ยเป็นคนอย่างไร หรือคำพูดนะคะคำพูดคำจาที่เราพูดจากันออกมาเนี่ยก็มักจะแสดงให้เห็นว่าบุคคลนั้นน่ะฉลาดหรือว่าเขานะคะ เหมือนกับหญ้าเนี่ยที่มันเหี่ยวแห้งมันก็ย่อมบอกความไม่สมบูรณ์ของดินนะคะถ้าหญ้าเนี่ยเขียวอุดมสมบูรณ์นะคะเขียวชอุ่มเนี่ยนั่นก็หมายถึงดินตรงนั้นเนี่ย จะมีแร่ธาตุนะคะส่วนหญ้าที่มันเหี่ยวแห้งดินตรงนั้นก็อาจจะไม่มีแร่ธาตุไม่มีสารอาหารนะคะดินก็เลยหญ้าเนี่ยก็เลยเหี่ยวแห้งนะคะเขาบอกว่าจากบทเนี้ยนะคะมันตรงกับสำนวนก็คือสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะบทต่อไปนะคะ โคควายวายชีพได้เขา นัง เป็นสิ่งเป็นอันยัง อยู่ใส คนเด็ดดับสูญสัง ขานร่าง เป็นชื่อเป็นเสียงได้แต่ร้ายกับดี อันนี้นะคะเขาบอกว่าเมื่อวัวควายเนี่ยนะคะสัตว์ประเภทพวกวัวพวกควายเนี่ยตายไปเนี่ย คนเราเนี่ยก็มักจะนำเขาแล้วก็หนังของวัวควายเหล่านี้มาใช้ประโยชน์นะคะเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคนเราตายอยู่นะคะถ้านอกจากความดีกับความชั่วที่คนจะกล่าวถึงแล้วเนี่ยก็ไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่เลยค่ะแม้แต่สังขารร่างเราเองนะคะเขาก็จะนำไปเผาหรือว่าไปประกอบพิธีกรรมตามศาสนานั่นเองดังนั้นจะเหลืออยู่เพียงแค่ความดีกับความชั่วเท่านั้นเองนะคะถ้านักเรียนอยากให้ทุกคนกล่าวถึงเราในแง่ที่ดีนะคะสืบต่อไปภายหลังจากที่เราไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้วเราก็ควรที่จะสั่งสมความดีไว้นั่นเองนะคะ บทต่อมาค่ะ น้ำใช้ใส่ตุ่มตั้ง เต็มดี น้ำอบอาอินทรีย์อย่าพร่อง น้ำปูนใส่เต้ามี อย่าขาด น้ำจิตอย่าให้คอง ขาดน้ำใจใคร บทนี้นะคะ บอกไว้ว่าน้ำที่เรามักใช้เนี่ยสมัยก่อนเราไม่มีน้ำประปานะคะ เราต้องใช้น้ำจากคลองบึงหรือว่าหนองน้ำนะคะ สถานที่ที่มันให้น้ำตามแหล่งน้ำธรรมชาตินั่นเองนะคะ เขาบอกว่าน้ำที่เราใช้เนี่ยหมั่นตักใส่ตุ่มไว้ให้เต็มนะคะ น้ำอบนะคะ ชวนให้ชื่นชุ่มเมื่อใช้แต่งตัวก็คืออย่าให้พร่อง ดังนั้นก็คือเมื่อเราแต่งตัวสวยแล้วนะคะ คนสมัยก่อนก็จะใช้น้ำอบนั่นแหละแทนน้ำหอมนะคะ ก็ประผมตามร่างกายนะคะ ให้หอมอยู่เสมอนะ น้ำปูนจงหมั่นรองใส่เต้าไว้อย่าให้แห้ง อันนี้ก็คือ ปูนแดงอะค่ะที่เอาไว้กินกับหมาก ดังนั้นก็ต้องใส่น้ำไปนะคะ ใส่น้ำไปเพื่อให้ปูนเนี่ยมันเปียกมันมีความชุ่มชื้นเพื่อที่จะได้ ตักมาแล้วก็มาป้ายกับใบพลูให้มันง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดมันแห้งอย่างเงี้ยเราก็จะเอามาไว้สำหรับกินหมากไม่ได้นะคะ ส่วนน้ำจิตก็คือน้ำใจนั่นเองค่ะ น้ำใจเนี่ยก็อย่าได้แกล้งให้มันขุ่น อย่าให้มันขุ่น อย่าให้มันขัดนะคะ อย่าไป ขัดน้ำใจใครก็คืออย่าไปดูถูกคนอื่นนะคะ อย่าไปนั่นคนอื่นนั่นเอง อย่าไปทักถางคนอื่นนะคะ ต่อมา อันนี้ก็เป็นโครงกระทู้นะคะ ตามที่ครูเคยอธิบายไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟัง เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้ว แดงนี้ หาง่ายหลายหมื่นมี มากได้ เพื่อนตายทายแทนชี วา ด หา ยากฝากผี ใคร ยากแท้ จัก หา จากโครงบทนี้นะคะ กวีก็สอนเรานะคะ เตือนสติเราในเรื่องของการคบเพื่อนนั่นเอง ให้เรารู้จักระมัดระวัง อย่าไปประมาท เพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยนะคะ ในคราวที่เรามีเนี่ย ความสุขนั้นนะมันหาง่าย เพื่อนก็จะเยอะนะคะ แต่ในตอนที่เราตกทุกข์ได้ยากหรือตกอับนั้นนะ จะมีเพื่อนสักกี่คนนะคะ ที่อยู่เคียงข้างเราดังนั้นเพื่อนที่รักเราด้วยใจจริงนะคะ พร้อมที่จะเสียสละอยู่เคียงข้างเราเนี่ย มันหายากยิ่งนักนะคะ ดังนั้นมันตรงกับสำนวนที่ว่าเพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายากนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ บทต่อมา อ่อนหวานมานมิตรล้น เหลือหลาย หยาบบ่มีเกลอคลายเกลื่อนไกล ดุจดวงสสิฉาย ดาวดาดประดับนา สุริยะส่องดาราไร เมื่อร้อน แรงแสง จากบทนี้นะคะ เขาบอกว่าคนที่พูดจาอ่อนหวานเนี่ยย่อมมีเพื่อนเนี่ยชอบคบค้าสมาคม เหมือนกับดวงจันทร์นะคะ จากบทก็คือสสินั่นเอง ที่ส่องแสงนวลเย็นตานะคะ ต่างก็มีดาวเนี่ยมารายล้อม มีดาวเนี่ยอยากจะมาอยู่ใกล้ๆดวงจันทร์นะคะ ส่วนคนที่พูดจาหยาบกระด้างเนี่ยก็ย่อมไม่มีใครคบค้าสมาคม ก็คือเปรียบเสมือนกับความร้อนแรงของพระอาทิตย์นั่นเองนะคะ ที่ทำให้ดวงดาวเนี่ยเมื่อเวลาพระอาทิตย์มาดวงดาวเนี่ย ไม่มีแสงใช่ไหมคะ เมื่อแสงของพระอาทิตย์มาดวงดาวเนี่ยก็หายลับไปกับตาเลยนะคะ ดังนั้นอันเนี้ยก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการพูดจาให้อ่อนหวานแล้วก็ไพเราะนั่นเองค่ะ เมื่อเราพูดจาไพเราะอ่อนหวานใครๆก็อยากอยู่ใกล้ๆเรานะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วครั้งหน้าเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับบทวิเคราะห์นะคะ ว่าโคลงโลกนิติเนี่ยมีความงามหรือว่าวรรณศิลป์ในด้านใดบ้าง ดังนี้วันนี้ครูขอฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับนักเรียนที่ไม่เข้าใจหรือต้องการเรียนในเนื้อหาอื่นๆ หรืออยากย้อนฟังในเนื้อหาที่ครูเคยสอนไปแล้ว เด็กๆสามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube นะคะ YouTube ครูออนสอนภาษากดติดตามกด Subscribe ได้นะคะ หรือนักเรียนจะไปดูที่เพจ Facebook ครูออนสอนภาษาก็ได้นะคะแล้วก็ช่องทางในการติดต่อก็คือ LINE กลุ่มวิชาภาษาไทยนะคะ ของแต่ละห้องนั่นเอง ดังนั้นวันนี้ครูฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ครับหน้าค่ะ บ๊ายบาย